เมื่อจำนวนเที่ยวบินทั่วโลกที่เพิ่มสูงมากขึ้นทำให้มีความต้องการช่างซ่อมบำรุงที่มีความสามารถในด้านตรวจสอบ ซ่อมแซม และบำรุงรักษาเครื่องบินเป็นอย่างมาก อาชีพซ่อมบำรุงอากาศยาน จึงเป็นหนึ่งในอาชีพที่สำคัญและจำเป็นในอุตสาหกรรมการบินนั่นเองครับ สวัสดีครับ ผมบรรจันทร์นักศึกษาม.รังสิต ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่ตึก 5 วิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นั่นเองครับ ผมได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเขาเปิดหลักสูตรเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องบินด้วยครับ อยากรู้เหมือนกับผมไหมครับไปอยากรู้ เดี๋ยวผมพาไปดู โดยหลักสูตรวิศวกรรมการซ่อมบำรุงอากาศยานม.รังสิตเปิดสอนตั้งแต่ปี 2549 เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย ระดับปริญญาตรี โดยมีความร่วมมือกับหน่วยงานด้านการบินทั้งในและต่างประเทศทำให้ตลอด 19 ปีของเรานะครับ ได้ผลิตวิศวกรด้านอากาศยานจำนวนมาก ที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับ และทำงานในสายการบินทั้งในและต่างประเทศ โดยปีหนึ่งนะครับ เป็นการเรียนวิชาศึกษาทั่วไประดับปริญญาตรี และเน้นการเรียนภาษาอังกฤษเฉพาะทางด้านการบิน เพราะภาษาอังกฤษคือภาษาสากลทางด้านอุตสาหกรรมการบินนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับปี 2 นั่นเองนะครับ เป็นการเรียนวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรม ที่จะพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาแบบวิศวกรมืออาชีพนั่นเองครับ ปี 3 นะครับ เป็นการฝึกทักษะการใช้เครื่องมือทางด้านช่างอากาศยาน และการเรียนรู้ระบบการทำงานต่างๆของอากาศยาน ประกอบด้วยด้านระบบเครื่องยนต์ ระบบไฟฟ้า และโครงสร้างอากาศยาน และปี 4 จะเน้นการฝึกงานสหกิจกับสถานประกอบการจริงในอุตสาหกรรมการบิน เช่น ฟังมาเยอะแล้ว พี่มีรุ่นพี่ที่จะมาสรุปให้เห็นกันชัดๆอีกที อยากรู้ป่ะ ไปดูกันเลย
5 ข้อที่ต้องมาเรียน
วิศวะซ่อมบำรุงอากาศยานม.รังสิต
อยากรู้ไปดู
ผมจูริโอนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ซ่อมบำรุงอากาศยาน จะเข้าสถานีต้องจบอะไรมาสำหรับน้องที่จบวิทย์คณิตที่เรียนม.ปลายมานะครับ สามารถยื่นในระบบ admission ได้เลย สำหรับคนที่ไม่ได้จบม.ปลายมาสายวิทย์คณิตนะครับ ก็ทางม.เราจะมีรอบรับตรงนะครับ โดยมีอาจารย์ผู้ฝึกสอนจะเป็นผู้สัมภาษณ์ครับ
บอสครับ นักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาซ่อมบำรุงอากาศยาน หลักสูตร วิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยาน ม.รังสิตเปิดเป็นสาขาแรกของประเทศไทย ในระดับปริญญาตรีตั้งแต่ปี 49 เพื่อรองรับการเติบโตอุตสาหกรรมการบิน และพัฒนาให้เป็นศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานในภูมิภาค
ซ่อมบำรุงอากาศยาน connection สุดเจ๋ง เรียนที่นี่สามารถไปเรียนต่อที่จีนได้เลย เพราะเรามี connection กับศูนย์ซ่อมที่ทันสมัยที่สุด พร้อมรับนักศึกษาของม.รังสิตเข้าไปเรียน น้องสามารถเลือกเรียนโปรแกรม2+2 ระหว่างม.รังสิตและศูนย์ฝึกช่างซ่อมอากาศยานเฮโก้ซึ่งได้รับการรับรองโดยองค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรปหรือที่เราเรียกกันว่า EASA ชุดฝึกสุดเจ๋งจากชิ้นส่วนเครื่องบินจริง
เรียนโปรแกรมแบบ2+2 ที่ม.รังสิตและศูนย์ฝึกช่างซ่อมอากาศยานเฮโคเซี่ยเหมินมีอะไรเจ๋งอีก ผมขออธิบายอีกครั้งนะครับ เรียนที่ม.รังสิต 2 ปี และเรียนที่ศูนย์ฝึกช่างซ่อมอากาศยานเฮโคเซี่ยเหมินประเทศจีนอีก 2 ปี option เสริมนะครับ ถ้าน้องๆ อยากได้ประสบการณ์งานที่แน่นมากกว่าเดิม น้องๆ สามารถเลือกเรียน on job training เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์งานอีก 1 ปีที่ศูนย์ฝึกเฮโคและค่าใช้จ่ายเป็นไปตามเงื่อนไขของหลักสูตร จบไปมีงานทำแน่นอน ไม่เชื่อดูตามภาพนี้ครับ เรามีพี่ที่ทำงานอยู่สายการบินชั้นนำเต้อยู่ Lion Air พี่พีชอยู่แอร์เอเชียพี่อาเดียอยู่ที่ KMI และพี่แทนอยู่ที่ KLM และอื่นๆอีกมากมายครับ และนี่ 5 ข้อแน่นมากของวิศวกรรมซ่อมบำรุงอากาศยานม.รังสิต
มาฮะ มาเถอะ มาเรียนด้วยกัน มีงานทำแน่นอน
น้องๆที่สนใจตาม QR Code นี้ได้เลยครับ